ก่อนเข้าพรรษาไม่กี่วันครับพลเอกประยุทธ์นะครับเพิ่งจะลงนามในคำสั่งบังคับทางปกครองครับให้บรรดาข้าราชการแล้วก็นักการเมืองหกคนด้วยกันต้องชดใช้ค่าเสียหายจากการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐมูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาทครับหนึ่งในนั้นมีชื่อของคุณบุญทรงอยู่ด้วยฮะไม่รู้ว่างานนี้จะส่งหรือจะสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ครับคุณบุญทรงก็เพิ่งจะเจอคดีฮั้วประมูลจากการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐนะครับซึ่งคดีนี้ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับหากย้อนไปดูวิบากกรรมทางการเมืองต้องไปดูตั้งแต่การเข้าสู่อำนาจของคุณบุญทรงเลยครับคุณบุญทรงเป็นทายาทเจ้าของโรงเลื่อยจักรไทยพนาอยู่ที่เชียงใหม่ครับเรียนจบจากมงฟอร์ตก่อนจะบินไปคว้าปริญญาตรีที่ University of Kentucky ครับ แล้วจากนั้นก็เข้ามาสืบทอดกิจการของครอบครัว ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ เข้ามาเป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรม และหลังจากนั้นนะครับก็ได้รับตำแหน่งเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรม พอปี สามแปด ครับ คุณบุญทรงก็มาจับธุรกิจเป็นดีลเลอร์เบนซ์ในจังหวัดเชียงใหม่ ในนามของเบนซ์ช้างเผือกครับ ตอนปี สี่สิบสาม ครับ คุณทักษิณตั้งพรรคไทยรักไทยนะครับ ตอนนั้นวางมือให้กับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์วางเครือข่ายในภาคเหนือครับ แล้วก็ดึงเอาเครือข่ายธุรกิจของจังหวัดเชียงใหม่มาอยู่ในไทยรักไทยด้วย ซึ่งคุณบุญทรงครับก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย และนี่แหละฮะคือเส้นทางการเมืองที่นับหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับนับตั้งแต่เป็นสสสมัยแรกที่เชียงใหม่ในนามของไทยรักไทยครับ คุณบุญทรงเองก็ได้รับความไว้วางใจจากเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ครับ ให้เข้านอกออกในเสมือนเป็นเลขาส่วนตัว กระทั่งได้มีการทำธุรกิจร่วมกันครับ สิบ ปีบนเส้นทางการเมืองต้องบอกว่าคุณบุญทรงนั้นฝากอนาคตเอาไว้กับบารมีของเจ๊แดง จนได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกรดเออย่างกระทรวงพาณิชย์ครับ เรียกว่าก้าวหน้ากว่าสสที่เริ่มในรุ่นเดียวกันหลายคนเลยครับ จนถึงวันนี้นะฮะไม่มีบารมีของเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์คอยช่วยคุณบุญทรงแล้ว และขณะนี้เองครับเจอมรสุมหลายอย่างเหมือนกัน งานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าคุณบุญทรงนั้นยังจะยืนทรงตัวได้หรือเปล่าครับ